หัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชนป้าหอการค้าททท อบน
แหวนเพชร หัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน ตลอดจนแขกผู้มีด้วยโรงพยาบาลบุรีรัมย์ ได้รับอนุมัติให้ ยกระดับเป็นโรงพยาบาล
พระเดชพระคุณ ท่านพระคุณพระธรรมวชิรสุตาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าอาวาสวัด ถนอมเทพอักษรณรงค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์เขต 1ท่านรอง
ต้องเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ 10,000 บาทค่ะ ต้องบอกว่าเป็นศูนย์ 3 2 1
ครับหนึ่งสองนะครับขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม ครับเอาเลยครับนะครับ
หมอไพศาลคะตรงนี้เราขออนุญาตจองคิว เพราะทราบว่า ได้เลยค่ะ ประจำด้านหน้าในเวลานี้นะคะ คณะนักแสดงชุดที่ รวมทั้งทีมงานวัยรุ่นนะคะ ขอบพระคุณโรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะ เจ้าของนักแสดง เวลาที่ล้ำค่า และวันนี้ ในการประกอบพิธีศูนย์นะคะ และนี้พร้อมกันแล้วและได้เวลาตามที่กำหนดไว้แล้ว จึงขอจังหวัดบุรีรัมย์ท่านผู้เป็นประธานในพิธี ได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ ชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตติย
นะโมตัส
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ
สุราเมระยะมัชฌะปมา
วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
ตา อวิคิตเจ วิมา เน ทีเป เทวาชลาทลวิสเมยะขคันธพนากาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโล ภะคะวะโต อะระหะโต จะอาทะเลนะนะมามิหังนมการานุ
ท่านที่ 5 ท่านสสสนองเทพสนรงค์ท่านที่ 6 ท่านรองผู้บัญชาการมณฑลคุณนายท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านที่ 7 ท่านที่ 8 ท่าน ท่านผู้บัญชาการกรุณาให้กำลังใจนักแสดงเราค่ะ กรุณาให้กำลังใจ ด้านในนะคะขอเชิญด้านในขอเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการด้านในนะคะ
หนึ่งสอง
กายภาพบ้าง
ครับผม
ที่คุณแม่เองเนี่ยตอนนี้เลยนะคะหลายท่านบอกว่า Emergency Room มีอะไรบ้างมาชมกันนะท่านสู่ชมแต่อย่าลืมต้องมาที่ห้องบัตรก่อนนะคะมาที่ห้องบัตรก่อน มาที่ห้องบัตรก่อนต้องทำบัตรก่อน ในฐานะที่ไปใช้บริการ ศูนย์ฟื้นฟูนี่ไปประจำนะคะ แล้วท่านจะพบว่ามีความสุขได้จริงๆนี่ เห็นไหมคะ ขอบคุณนะคะ แล้วต่อจากนั้นนะคะไปที่
ครับขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามสักครู่ครับ เรียบร้อยครับ
ได้
เปิดเครื่องไหมครับ
เราไม่ไปไหนค่ะเพราะเรา พร้อมนะคะ1 2 3 พร้อมค่ะ
เรียบร้อยครับสาม ครับผม
ดูหนังฟังเพลงค่ะ
การฝึกฝนการใช้สติปัญญาอยู่เป็นประจำ
พัฒนาว่าชะลอภาวะ
อันนี้จะเป็นเพลง
แล้วทีนี้สายสร้างสุขเราอยู่โรงพยาบาลยังมีอยู่ใช่ไหม
มีคนไข้ที่เป็น
จะเป็นสีดำเอาไว้คิวนะคะเอาโยนใหม่
นัดเดิมค่ะยังต้องทำ
สีแดงเมื่อกี้ไม่ต้องบอกเพื่อนถ้าเพื่อนไม่เยอะ